กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราเองก็อยู่กับเกม Demon Slayer ทันจิโร่ปราบอสูรกันอีกแล้วนะจ๊ะซึ่งเอาเข้าจริงตัวเกมนี้ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลยครับเพราะว่าตัวเกมของเขาเปิดมานานมากๆและผมเคยแนะนำไปหลายรอบสุดๆแต่ในครั้งนี้ผมเองจะมาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากผมจะทำการฟื้นฟูกลุ่มของเจ้าตัวเกม Demon Slayer ตัวนี้ใหม่อีกครั้งสำหรับกลุ่มที่ว่าก็จะเป็นกลุ่ม Demon Slayer Kimetsu no Yaiba ดาบพิฆาตอสูรตัวนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มนี้ลิงก์กลุ่มนี้จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปเพื่อนๆท่านใดที่เคยเล่นก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับหรือว่ามีข้อมูลอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนหรือเซิร์ฟเวอร์อื่นสามารถเข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันในกลุ่มนี้ได้เลยรวมไปถึงภายในกลุ่มนี้ยังมีกฎห้ามซื้อขาย ไอ ดี กันด้วยนะจ๊ะและส่วนผู้เล่นท่านใดที่เป็นผู้เล่นใหม่ล่าสุดแบบล่าสุดจัดๆที่เพิ่งเคยรู้จักเกมนี้เป็นครั้งแรกกระผมเองจะพูดให้ฟังง่ายๆนะครับเกมนี้เป็นแนว Turn-based Idle RPG ที่ไม่ว่าเราจะทำการออนไลน์ตัวเกมหรือออฟไลน์ตัวเกมภายในตัวเกมของเขาจะทำการฟาร์มอุปกรณ์ชิ้นส่วนวัตถุดิบต่างๆให้กับเราประมาณนี้อีกทั้งตัวเกมของเขายังเอาตัวละครจาก Demon Slayer มาเยอะมากๆไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยระดับ เอส อาร์ ลูกกระจอกธรรมดาหรือจะเป็นเซนิสึที่เก่งโคตรๆนะครับผมสำหรับระดับนี้ต่อมาก็จะเป็นพวกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ซึ่งตัวละครเยอะมากๆเลยนะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันเป็น patch เกือบจะล่าสุดตัวละครเขาเลยจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นทันจิโร่ที่เป็นปานตะวันหรือจะเป็นน้องนิสโกะร่างอสูรนะครับร่างนี้ก็โหดเหมือนกันหรือจะเป็นนักล่าอสูรอื่นๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับรวมไปถึงอสูรก็มีเยอะเหมือนกันและที่สำคัญนะตอนนี้มีเจ้าตัวมุซันระดับร่าง เอส พี มาด้วยหนึ่งตัวคือโดดๆในเกมโหดจัดแน่นอนครับไมเคิลแจ็คสันตัวนี้เอาเป็นว่าสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ล่าสุดแบบล่าสุดจัดๆและอยากจะดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นผมขอแนะนำแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game เลยเพราะว่าแอปของเขานะตรงนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษาจีนภายในเกมมาเป็นภาษาไทยหรือจะเป็นการ boost เพิ่มความเร็วในเกมให้มันเร็วมากขึ้นกว่าเดิมสิบเท่าอารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมดูดิการโจมตีจะเร็วมากๆเวลาเพื่อนๆเข้ามาเล่นตั้งแต่แรกๆเนี่ยสามารถเก็บฟาร์มเก็บไอเทมเก็บเลเวลเก็บของเก็บเพชรได้รวดเร็วทันใจอย่างแน่นอนเพราะว่าเรา boost ความเร็วตั้งคูณสิบเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสบายที่ตัวแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ให้กับเรานะจ๊ะและที่สำคัญตัวแอปของเขายังมี gift code ของรางวัลให้กับเราด้วยหนึ่งโค้ดนะครับในส่วนนี้กด Copy กันได้เลยและนำโค้ดมากรอกลงให้เรียบร้อยนะครับณตรงนี้นะจ๊ะก็กดกรอกโค้ดกันไปครับซึ่งของรางวัลเราจะได้ประมาณนี้อีกทั้งกิจกรรมภายในเกมนะตอนนี้ครับต้อนรับ ไอ ดี ผู้เล่นใหม่แบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นตั๋วแดงในส่วนนี้นี่คือตั๋ว rare นะฮะมีแจกเหมือนกันรวมไปถึงเรนโกคุก็มีแจกนะครับต่อมาก็จะมีการแจกเหรียญเงินภายในเกมนะครับผม ห้าหมื่น เหรียญ หนึ่งแสน เหรียญรวมไปถึง สามแสน เหรียญและอันนี้สิ่งที่สำคัญมากๆตั๋วกาชาทั่วไปก็ผมแจกไปเลยนะจำนวน หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ใบแบบเน้นๆเมื่อเราเลเวลถึงตามที่เขากำหนด หรือทำภารกิจที่เขากำหนดให้เสร็จเราเองก็ได้รับตั๋วตรงนี้ไปเลย แล้วก็จะมีการแจกเรนโกคุอีกร่างหนึ่งเมื่อเราล็อกอินวันที่สอง ส่วนล็อกอินวันที่เจ็ดเราจะได้รับเจ้าตัวอาคาสะมาหนึ่งตัวเขานั้นยังไม่พอครับเขายังมีการแจกตัวละครการันตีระดับ เอส เอส อาร์ ให้เราด้วยจำนวนหนึ่งตัว เพียงแค่เราเปิดสุ่มนะตรงนี้ไปก่อนเลยครับผมสุ่มหนึ่งสุ่มสองฮะและก็สุ่มที่สามสุ่มนี้เพื่อนๆอยากจะเลือกรับตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถกดเลือกรับได้เลยแต่เราต้องทำภารกิจให้ผ่านกันก่อนนะครับในส่วนนี้ผมเองต้องไปทำเลเวลให้ครบสิบแปดก่อนนะครับจึงจะกดรับได้หนึ่งตัวและกิจกรรมการเติมเงินนี่คือเยอะมากๆนะครับบอกเลยว่าเติมยังไงก็คุ้มนะสำหรับเกมนี้แล้วก็อัตราการเติมมันถูกสุดๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกๆท่านที่เพิ่งรู้จักเกมนี้เป็นครั้งแรกสามารถเข้าลิงก์ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปของผมไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือระบบ Android ก็กดติดตั้งกดดาวน์โหลดกันให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเราติดตั้งตัวแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game เป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถกดค้นหาตัวเกมได้ตามนี้เลยหรือจะพิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็ได้นะครับ Little Universe นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ mix นะซึ่งจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่แตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์จีนเซิร์ฟเวอร์อังกฤษรวมไปถึงเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ถ้าใครเข้ามาในหน้าต่างโซนตรงนี้แล้วก็กดติดตั้งตัวเกมให้เรียบร้อยนะครับเมื่อติดตั้งตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กดเข้าเกมมาดาวน์โหลด patch กันได้เลยซึ่งการล็อกอินก็ง่ายเหมือนกันครับผมเพียงแค่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยระบบอีเมลและทำการกรอกอีเมลของเราลงไปให้เรียบร้อยกดรับรหัสต่อมาเราเข้ามาที่อีเมลนะครับรับโค้ดหกตัวเลขตรงนี้ไปนำโค้ดลงมากรอกตรงนี้แค่นี้ก็จะเป็นการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนจะเข้าเกมโปรดสังเกตดีๆว่าเราติ๊กถูกตรงนี้ด้วยหรือไม่เพราะฉะนั้นเราต้องกดติ๊กถูกและก็ทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยนะครับถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกท่านหวังว่าจะดาวน์โหลดตัวเกมนี้และก็เข้าเล่นได้ง่ายมากๆนะไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS สามารถจัดหนักจัดเต็มกันได้แบบเต็มที่ซึ่งในส่วนนี้ผมเองขอทำการเปิดตัวละครหาตัวระดับ เอส เอส อาร์ กันสักนิดหนึ่งครับเมื่อเริ่มต้นเกมจัดกันไปเลยครับผมสิบใบแรกอันนี้คือได้มาแบบฟรีๆเลยนะคือตัวเกมเขาแจกเยอะมากๆนะครับณตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้ใครที่อยากจะเล่นหรืออยากจะกลับมาเล่นกันใหม่ลองดูครับลองคิดให้ดีครับแล้วก็ลองกลับมาเล่นกันดูและการเปิดกาชาในครั้งนี้ก็รับเกลือกันไปก่อนเลยครับผมระดับ เอส อาร์ สองตัวแบบเน้นๆแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาหาตัวละคร เอส เอส อาร์ ฟรีๆจากกิจกรรมที่เขาแจกกันดีกว่าอย่างเช่นเซนอิสึร่างหลับร่างนี้โหดมากๆนะคุณผู้ชมส่วนกิจกรรมการแจกตั๋วสุ่มกาชานี่คืออย่างเยอะเอาเป็นว่าผมขอลง dungeon เก็บเวลให้มันครบเลเวลสิบแปดกันก่อนเดี๋ยวเราไปรับตัวละครฟรีมาเล่นอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะระดับ เอส เอส อาร์ อีกทั้งถ้าเกิดอยากจะให้มันเล่นดีๆนะครับเพิ่มความเร็วคูณสิบไปเลยนะตรงนี้ครับให้มันผ่านแบบเร็วๆจัดๆไปเลยนะเพื่อไม่ให้เราเสียเวลาอะไรเยอะแยะมากมายในการฟาร์มหาตั๋วมาเปิดกาชาในระดับต่อไปนั่นเองถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับตัวแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ของเขาอีกทั้งตัวแอปของเขายังมีโบนัสการเติมเงินด้วยนะยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดเติม เอ็กซ์ เซเว่น Game Pass ตรงนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอย่างคุ้มจัดๆเพราะว่าเราจะได้รับคูปองเติมเกมมาแบบฟรีๆเลยนะครับในทุกๆวันนะครับผมมีสิบห้าหยวนกับหกหยวนส่วนถ้าเกิดว่าเกมไหนเนี่ยมันเป็นเกมฟรีแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย หยวนกับหกร้อยหยวนแต่ถ้าเกิดว่าเราเติมแพ็คใหญ่นะครับผมห้าสิบหยวนเนี่ยก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กว่าบาทเราก็จะได้ รับ ห้าสิบ หยวนมาในแต่ละวันนะครับส่วนเกมฟรีก็เป็น ห้าพัน หยวนกับ หกร้อย หยวนแล้วก็ หก หยวน ในส่วนนี้เพื่อนๆท่านใดที่มีโทรศัพท์มากพอสามารถจัดเติมกันได้นะครับเพราะว่า เอ็กซ์ เซเว่น Game Pass มันใช้ได้ทุกๆเกมที่อยู่ในเครือเดียวกับเจ้าตัวแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game และวิธีการเติมเงินของเขาก็ง่ายมากๆหากเราชื่นชอบแพ็คไหนเราสามารถกดเติมไม่ว่าจะเป็นวิธีการชำระเงินผ่านระบบ PayPal หรือ True Money Wallet เราก็สามารถเติมได้ง่ายแบบจัดๆนะครับโดยค่าธรรมเนียมเนี่ยคือศูนย์บาททันทีเอาเป็นว่าสำหรับผู้เล่นท่านใดที่เป็นผู้เล่นใหม่และชื่นชอบตัวเกมนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วจัดกันไปเลยครับไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ เซเว่น Game Pass หรือแพ็คภายในเกมนี้โอ้โหบอกเลยเติมยังไงก็คุ้มนะคุณผู้ชมและดูนี่ครับผมเล่นยังไม่ทันไรนะครับได้รับ เอส เอส อาร์ ฟรีมาหนึ่งตัวนั่นก็คือน้องชิโนบุนั่นเองสำหรับตัวละครตัวนี้เป็นสาย damage พร้อมฮิวเลือดที่ดีมากๆนะแถมยังมี skin ตัวละครตัวอื่นๆภายในเกมด้วยนะครับในส่วนนี้เราต้องเติมเงินนะจ๊ะและเมื่อเราเลเวลครบสิบห้าจัดมาเลยครับผมสิบตั๋วกาชานะจ๊ะมาทำการลุ้นและก็ทำการสุ่มกันต่อแบบรวดเร็วครับผมดูโอ้โห speed คูณสิบเร็วจัดจ้านจริงๆและตัวละครก็มาเกลือๆเหมือนเดิมอีกแล้วฮะผมดวงของผมนี่มันไม่ดีเลยนะสำหรับเกมนี้เนี่ยเอาว่าเดี๋ยวผมมาลุยกันต่อให้เก็บเลเวลครบสิบแปดกันก่อนนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเพราะว่ามันมีตัวละครฟรีกับตั๋วกาชาแจกอีกนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะทดลองเล่นหรืออยากจะเข้ามาเล่นแบบจริงๆจังสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับตอนนี้มีกลุ่มรองรับกันด้วยนะครับใครที่อยากเล่นหรืออยากจะเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราเดินกันไปพร้อมๆกันนะครับว่าเราควรเอาตัวละครตัวไหนมาไว้ในทีมกันบ้างหรือข้อมูลอื่นๆหากใครอยากจะแนะนำสามารถเข้าไปแนะนำภายในกลุ่มของผมได้เลยนะครับรวมไปถึงภายในคลิปนี้คอมเมนต์มาแนะนำกันได้แบบเต็มที่และอีกอย่างหนึ่งคืออย่างและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสุดๆเลยนะครับแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ตรงนี้ใครเติม เอ็กซ์ เซเว่น Game Pass ไปยังไงก็คุ้มจัดๆแนะนำว่าให้เติมกันเยอะๆนะโอ้โหเล่นแป๊บๆมาเลเวลสิบหกอย่างไวเดี๋ยวขอกดฟาร์มตรงนี้แล้วกันนะเอาแบบรวดเร็วทันใจไปเลยเลเวลเราจะได้ขึ้นไวๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเลเวลสิบเจ็ดกดได้อีกหนึ่งครั้งครับผมจัดมาครับเลเวลสิบแปดอย่างรวดเร็วเราก็มาทำการเลือกรับตัวละครฟรีนะตรงนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นจัดมาครับผมนี่เลยฮะสิ่งที่ผมอยากจะได้นะต่อไปเราสามารถเลือกรับได้อีกครับดอกแรกก็โดนไปก่อนครับเกินเกินหนึ่งตัวฮะตะแก่หน้าแดงตัวที่สองโอ้โหเลนโกคุร่างนี้ใช้ได้เลยนะและแพ็คที่สามโอ้โหมาอีกแล้วคุณธรรมโยขอพักก่อนนะจ๊ะเพราะว่าตัวละครที่เราจะเอานั่นก็คือเรนโกคุตรงกลางนั่นเองแต่ต้องเก็บเลเวลยี่สิบแปดกันก่อนยังไงผมเองก็ขอฝากเกมนี้ไว้อีกหนึ่งเกมด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆหรือตัวละครตัวใหม่อะไรยังไงมาผมจะรีบมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รู้จักกันแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดของเกมนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าไปโหลดและก็เติมเกมของเขากันเยอะๆนะจ๊ะ